อ่ะนี่เราตัดมาอีกหนึ่ง อี พี นะเมื่อกี้คือขับรถในทางเปี่ยวนะอันนี้คือเพื่อนเราเนี่ยจะพาไปดูสวนของเขานะ เพราะว่าสวนของเขานี่เมื่อก่อนเคยคุยกันค่อนข้างที่จะแรงพอตัวเลย อ่ะ นี่เพื่อนเราก็นำไปไอ้นี่มันไม่ค่อยกลัวหรอกมันก็เดินนำไปเรื่อยได้ สบายสบาย อ่ะ เราก็เดินเข้าไปด้วยกัน ลองแผ่นกล้องไปทั่วๆดูนะเธอ
มันจะทั่วได้ไงมันเห็นมันมีไฟอยู่แค่เนี้ย
ดูลองส่องไปดูตรงนู้น เห็นไหม โอ้เรามีไฟฉายสองกระบอกว่ะเฮ้ย โอ้โหนี่เราเข้ามาในสวนเพื่อนเรา ที่เมื่อก่อนมากันตอนเด็กๆแล้วค่อนข้างจะ พอตัวเหมือนกัน
ถึงแล้ว
นี่ถึงแล้วใช่ไหม
นี่ยังไม่เลี้ยงนี่ยัง อืมเขาเลี้ยง
อ๋อนี่
ต้นยางสูง
จะปลูกยงปลูกยางนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยพ่อเฒ่าเขาก็จะมีอะไรแบบคนโบราณอ่ะใช่ไหมที่แบบเขาจะให้ช่วยเฝ้าสวนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
อ่าเขาจะมีอะไรแบบเนี้ยช่วยเฝ้าสวนเขาอยู่ อ่าศาลาตรงนั้นมั้งที่เราเคยเจอกันกับเพื่อนที่ฉันเล่าไปเมื่อ
เจ้า
คลิปก่อนหน้าที่ขับรถอ่ะนั่นคือศาลาตรงนั้นเลย
อืม
เดี๋ยวเรามาเดินดูสักหน่อยดิ มีอะไรยังไงบ้าง อ่ะถ้ายังเล่าไม่จบนะก็คือเขาจะมีแบบเหมือนคนโบราณก็จะเลี้ยง พวกสิ่งลี้ลับ อ่าหรือวิญญงวิญญาณอะไรประมาณนี้ ให้ช่วยเฝ้าสวนให้ไม่มีโจรมายุ่งมาทำลายสวนหรือมาขโมยพืชผล
เออกูเยี่ยวอยู่ไอ้สัตว์
อ๋อ
<laughs> เยี่ยวเฉย
ถ้ามึงไม่อยากเห็นอนาคอนด้ามึงก็อย่าเพิ่งมาก่อน
ส่องลองส่องไปทางนู้นดูเพื่อนบังเอิญว่าชิงช่องอยู่
<chuckles>
มึงอาจจะเคยเห็นงูเห่าแผ่แม่เบี้ยแต่มึงก็จะ
เฮ้ย
อา
อะไร
นาคอนด้าโผล่
ไม่เวลามึงส่องก็ค่อยๆค่ะ
ไม่เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรเดินนี่ก็เลยตกใจ โอ้เจ้าของสวนอนุญาตแล้วไม่เป็นไรจับเต็มไปเลย เจ้าของที่อนุญาตเราก็เต็มเหนียว
มันก็สวนยางเนาะ
ไม่ว่าใครจะพูดยังไงแต่คนถือโฉนดที่ดินก็คือกู
<laughs> เพื่อนฝากบอกมาว่าไม่ว่าใครจะพูดยังไงหรือว่าผีตัวไหนนะ คือคนถือที่ดินโฉนดที่ดินคือมันเท่ากับว่ามันเป็นเจ้าที่ <laughs> มีอะไร
มีประสบการณ์เล่าให้ฟังตอนเด็กๆตอนวัยรุ่นใช่ไหม
อ่า นี่มา มาเร็วมาฟังใกล้ๆ มาใกล้ๆ
ตอน
มาใกล้ๆ
ตอนพ่อกูวัยรุ่นอ่ะ
อ่า
มันมีสวนยางจากปู่เขา
อ่า
ผีแรงนี่แหละเขาตัดไม่ได้รู้มันก็ทำไง
ทำไง
เผาป่ายางแม่งเลย
เอ้า
ในเมื่อในเมื่อกูอยู่ไม่ได้ผีก็ต้องอยู่ไม่ได้เผาไปเลย
โอ้เผาแม่งเลย คือในเมื่อแบบ เขาอยู่ไม่ได้ ผีก็ต้องอยู่ไม่ได้ เขาเลยเผาทิ้งซะ
สรุปพอเผาเสร็จปลูกยางก็ตัดได้ปกติไม่มีไม่มีอะไรยุ่งเลย ก็เลยกำลังคิดอยู่ว่า ผีหรือคนที่หยอกเขาอะ แต่ว่าน่าจะคนซะมากกว่าพอเผาเสร็จเห็นก็ พอปลูกยางขึ้นมาปกติก็ตัดยางให้ปกติ ไม่เห็นมีอะไรนะ นี่จะเป็นคลอง
อุ๊ย
ตรงนี้ไม่ค่อยมีใครขับเข้ามาเยอะไปสิ
ตรงนี้จะเป็นคลองแต่ก็ก็แล้วหน้าแล้ว
อันนี้เพื่อนจะพาไปดูตรงคลองตรงอะไรสักหน่อย
อุ้ยมีน้ำไหลเว้ย
จริงเหรอไหนน้ำวะไอ้เหี้ย
นี่ไง
เอามีแค่นั้นนะ
มันเป็นน้ำที่ว่ามาจาก
เธอลองส
น้ำตก
น้ำตกอ่ะ
คือถ้า ถ้าหน้าฝนอ่ะมึงเห็นตะลิ่งอะไรตรงนี้ไหม
อืม
หน้าดินตรงเนี้ยถึงนี่เลยถ้าหน้าถ้าหน้าฝนอ่ะ
โอ้ ลองส่องไปดูตรงนู้นดูดิ มีอะไรบ้างไหมเผื่อคนในกล้องเขาเห็นไง
คือตรงนี้มีแน่ๆเลย
มีอะไร
งูเหลือมงูเห่าแล้วก็ไอ้เหี้ย
งู <laughs> ไปต่อ
วันนั้นมาหากบกลางค่ำกลางคืน วิ่งไม่วิ่งแทบไม่ทันเลย
งู
เหี้ย
อ๋อเหี้ย
เหี้ยวิ่งตาม
เพื่อนเขาหนู ใช่ไหมเธอ
อืม
เพื่อนเธอใช่ไหม
ใช่เพื่อนเราเอง
โอ้สุดยอดเลยไอ้หนุ่ม ลูกพร้าวอยู่นี่ได้ไงต้นพร้าวไม่ไม่ไม่มี สุดยอดจริงๆ
เพื่อนว่าแม่งสุดยอดสุดๆเลยแม่ง
เออ
ต้นยางไอสัตว์แต่มีลูกพร้าวอยู่ตรงนี้
ก็ได้ขนาดนี้แล้วเอาทองมาตั้งดีกว่านี่
เออ
<laughs> เพื่อนบอกว่าถ้ามึงจะเล่นขนาดนี้ก็เอาทองมาตั้งเถอะเพื่อนว่าอย่างนี้
เออมันก็ตัดยางเราไม่ต้องมาวนไงที่ของเขาเออเอาทองมาตั้งเลยจบ เราก็ไม่มาวนแล้วเรามาแป๊บเดียวเอาทองไปขายเราก็จบแล้ว
ใช่ปะ
เออเอาตุ๊กตามาตั้งกูก็ต้องมาตัดยางก็มาวนหลาว ถ้าเอาทองมาตั้งเออจบนะกูมากูก็ไปกูได้ไม่วนนาน
<laughs> เอาทองลูกขนาดนั้นแหละ
เออ นี่
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งต้นต้นยางไอ้สัตว์ลูกพร้าวตั้งอยู่
เออ
นั่นไงตัวเขา
นี่เห็นไหมเอาลูกพร้าวมาตั้งนี่กูต้องตัดเนี่ยตัดยางเนี่ยประมาณชั่วโมงสองสองชั่วโมงอะเสร็จไหมแต่ถ้าเอาทองมาสิบนาทีไม่ถึงปุ๊บกลับเลยจบ
<laughs>
เห็นไหม
ชิวไปอีกอ่ะ เดินส่องไปเรื่อย
เออน้ำ น้ำจากดินหรือยัง
แต่น้ำมันเชี่ยวนะว่าเวลาฝนตก
ช่วงหน้าฝนน้ำเชี่ยวมาถึงนี่เลยเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
ตรงเนี้ยคลื่นเนี้ยนะ
เหมือนนะว่าสวยจังวะถ้าว่าแบบช่วงที่น้ำมันยังไม่ลดขนาดเนี้ย
ใช่จะจะว่าช่วงหมดหน้าฝนประมาณวันสองวันแรกกันน้ำกำลังสวยเลยใส
ใสสวยน้ำไม่ลดเยอะด้วย
มีปลาดุกเผือกกันเลยไม่รู้ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนนะตรงนั้นมีปลาดุก
มันก็ไปตามน้ำมัน
ไม่รู้ว่าไปตามน้ำหรือไปลงในพุงใครวะ
ลองเพนไปดูตรงนู้นหน่อย
ตรงนู้นเป็นสวนเขาเลยอะ
สวนกันแล้วใช่ปะ
เออจบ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 แค่นี้
อ๋อนี่สวนมึงจบเทียมนี้
อ่า
แต่แม่งพีคไงพีคไอสัตว์ต้นยางมีลูกพร้าวตั้งอยู่
เออ
แล้วเราเซลกันเรื่องลูกลูกพร้าวมาตลอดทางเลยนะ
เออ
นี่ไงต้นมะพร้าวอ่ะ
ไหน
โอ้นี่ไงต้นพร้าวมีนี่หว่า
กลิ้งจากนี้ไปนู่นเลยแปลว่ากลิ้งไปไกลใช้ได้
เออ
เมื่อกี้มีตรงนี้อีกต้นหนึ่ง
เหมือนกัน ไหน
ไม่รู้
เฮ้ย
เห็นมีสองต้น
สุดยอดไอ้สัตว์
กลิ้ง
นู่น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 ข้างบนน่ะ
กิ้งขึ้นเนินได้สุดยอดจริง
เหี้ยแม่งลูกพร้าวกลิ้งขึ้นเลย
ไม่หายากหายาก
ไม้นั่นน่ะตรงตรงนั้นอีกต้นหนึ่ง
หายาก
ขัดแหล่งฟิไอขัดหลักฟิสิกส์มากเลย ลูกพร้าวกลิ้งขึ้นไม่กลิ้งลง
บายจบรายการ
บอกอยู่ว่าฟิสิกส์จะไม่เกิดเนี่ยถ้าณตอนนั้นมัน
โอเคเอาถ้างั้นก็เดี๋ยวสำรวจเสร็จแล้ว ขอปิดรายการไว้แค่นี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วย นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า